ชีวิต 7 ปี เลิกผัวเพราะผัวงี่เง่า ผัวไม่เอาพี่เอาน้อง เอาพ่อเอาแม่นะ เห็นแก่ตัว เห็นเราทำงานได้เงินนะ พยายามที่จะให้เราทำนู่นทำนั่นที่นี่ แต่ใจเรารักและห่วงครอบครัวเนาะ ก็ช่วยเหลือจริงๆนะ 7 ปีสุดจะทน อันนี้เรื่องเล่าผ่านมา 3 ปีแล้วพี่น้องคะ เล่าสู่กันฟังนะคะ ตอนนี้ก็หลังจากเลิกรากันมา 3 ปีเนาะ ก็อยู่เมืองนอก 10 ปีแล้ว มีลูกหนึ่งคนนะ ลูกกับฝรั่งนั่นแหละ แต่ในชีวิต 7 ปี มันมีเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้น จำได้ตอนที่เขานะคะให้แต่งงานมาเนี่ย เราไม่มีลูกที่เมืองไทย เรามีภาระพ่อแม่ มีน้องชายเพียงคนเดียวเนาะ อายุหนูก็ไม่ได้เยอะนะคะ ตอนนี้ก็ 38 เอง มาก็มาตั้งแต่ 7 ปีตก 10 ปีเนาะ ก็อยู่กับแกมาหนัก ทะเลาะเบาะแว้งกัน ทีแรกเราก็ไม่อินหรอก เพราะว่าเราคิดซะว่า เออ ช่างมัน งี่เง่า เราทำเอง ช่วยเอง ดูแลเองนะคะ ความพูดแรกๆ คือ เราต้องการเขาดูแลแม่ ตอนนั้นส่ง ก็จะมีใช้หนี้ ก็จะหมดประมาณ 300,000 เนาะ ปีแรกเขาอะหมดจริงใน 300,000 แล้วก็ระหว่างเรื่องเดินเรื่องแต่งงงแต่งงานมาด้วยนะคะ แล้วก็ใช้หนี้ ธ.ก.ส. อันนี้แหละหลายหมื่นอยู่นะคะ ก็ไม่ได้เป็นเงินก้อนโต แต่เราก็ขอบคุณเขา และพอแต่งงานมาเนาะ ตอนนั้นก็เรียนด้วย ทำงานด้วย แล้วก็ช่วยส่งทางเมืองไทยนะ ตอนแรกเขาก็ถือว่าโอเค ช่วยดีอยู่ เขาจาว่าจะให้แม่ 15,000 ก็ส่ง 15,000 ให้เนาะ ทีนี้พอผ่านไป 3 ปี 3 ปีแม่เริ่มป่วยนะ แม่เริ่มป่วย มันเป็นรายได้เพิ่ม อ่ะ เราก็ส่งของเรา และคนดูแล น้องก็กำลังเรียน กำลังดื้อละ เอ้า ปัญหานะ กำลังเป็นหนุ่ม ตอนนั้นเขาก็ 20 กว่า 21 กำลังเรียนนะ เราก็เป็นต้นทุน เพราะว่าตั้งใจ เพราะเหลืออีก 2 ปีสุดท้าย เขาก็จะจบ เขาก็ถือว่าเรียนดีแต่ดื้อเนาะ มอเตอร์ไซค์อยากได้ สิ่งที่ให้เราทำได้เราก็ให้เพื่อเป็นความสุขของแม่นะ เราก็พยายามที่หลังจาก 3 ปีไป พอเราทำงานแข็งเต็มที่ เราก็พยายามที่จะไม่ขอสามี แต่สามีมองว่าเธอคิดจะทำงานเพื่อให้แต่ครอบครัวของเธอ เธอไม่คิดจะย้อนเข้ามามองครอบครัวเราเลยเหรอ คำนี้ที่เขาพูดขึ้น โอ้โห จุกนะฮะ เพราะเรายังมองว่า 3 ปีแรกมันเป็นจุดที่เราอยากวางตรงนั้นก่อน ทีนี้พอมาตอนนั้นก็ท้องพอดีนะฮะ ปีที่ 3 นี่แหละ ท้องใกล้คลอด คำพูดนี้จุก และตอนท้องโตก็หยุดทำงานเนาะ ก็ได้เงินโชคดีหน่อยที่เราทำงาน ยังไม่เต็มที่ 70% แต่ก็มีเงินตรงนั้นหลังจากท้อง ก็ได้เอาเงินตรงนั้นส่งทางบ้านแทน จริงอยู่แรกๆเนี่ยเราไม่ได้เก็บเลยนะ เพราะว่าภาระทางเมืองไทยแล้วเราก็ยังอยากให้แม่สบายเนาะอยากมีนั่นมีนี่แต่ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเป็นก้อนเป็นกำนะ3 ปีแรก มาปีที่ 4 รวมเงินเก็บไว้กลับไปก็ซื้อรถปิกอัพมือสองให้กับพ่อนะฮะปีที่ 4 ก็ด้วยเงินของเราเช่นกัน นั่นแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สามีเดือดมาก ตอนอยู่ตรงนั้นน่ะเขาไม่พูดแต่เขาพูดว่าเธอเอาเงินมาจากไหน เงินตั้งหลายแสน400,000เนาะเงินรถมือสองบ้านเราตอนนั้นก็400,000นะคะก็ซื้อก็ดีอ่ะก็คือคาบใหม่นะคะ ทีนี้กลับมาทะเลาะกันสนั่น แล้วเขาก็ย้ำอีกครั้งว่า ครอบครัวของเธออยู่ที่นี่คำว่าฉันและเธอและลูก เธอคิดไหมว่าเธอจะเก็บกำเงินที่เธอทำงานเพื่อที่จะเก็บไว้ให้ลูกหรือไว้สร้างครอบครัวตรงเนี้ยนะเนี่ยบ้านก็บ้านฉันมีมาก่อนนะคะฉันก็ผ่อนอยู่ เธอคิดไหมว่าจะช่วยเหลือฉันในตรงนี้นะกลับมาจากตรงนั้น พอเธอกลับเมืองไทยเธอทำตัวเป็นเศรษฐี เธอเงินเดือนเธอก็ส่งนะน้องเธอก็เรียนอันนู้นอันนี้อันนั้นเขาพดังขึ้นมาทั้งที่เป็นเงินของเรานะ4 ปี พอเข้ามามันก็หนักเข้ามาเรื่อย ทีนี้อดเอาลูกเราก็ยังเล็กเนาะ ลูกเราก็ยังเล็กก็อดเอา เสร็จแล้ว เขาจะซ่อม บ้านเนาะมันก็จะมีส่วนที่นั่นอ่ะโอเคเท่าไหร่นะ เราฉันให้เธอได้เท่านี้นะเพราะฉันก็ยังส่งบ้านคือบ้านนี้เป็นมาตรฐานของการที่เราต้องรับผิดชอบนะในบ้านมีพ่อมีแม่มีน้องชายนะแล้วยิ่งหลังๆมานี่ก็แม่ก็เริ่มป่วยต้องรักษามันก็ต้องเป็นเงินเนาะเพื่อดูแลนะคะ ค่าน้ำมอกน้ำมันพ่อก็โอเคได้ขับรถได้ตอนนี้มีรถก็ทำไมถึงซื้อรถให้แม่เพราะว่า เวลาไปหาหมอบ้านนอกไปหาหมอก็ต้องไปจ่าย ค่ารถจ้างพี่น้องไปเข้าออกเนาะจะขึ้นรถโดยสารก็ลำบากอันนี้ความคิดของเราเราทำให้พ่อได้แม่ได้ก็ถือว่าทำเอาอึดเอาเพราะถือว่ามันอยู่ในช่วงจังหวะ ตั้งหลักชีวิตเหมือนกันในส่วนของเราที่ทำแม่ก็พูดเสมอนะคะบอกแม่เสมอต้องบอกงี้บอกแม่เสมอว่าเราไม่ได้ผัวรวยนะทุกบาททุกสตางค์หนูค่อยทำค่อยเก็บให้กับแม่ให้กับพ่อทุกคนช่วยกันเซฟนะบอกน้องเหมือนกันมึงจะมาดื้อมาเกอย่างนี้ตั้งใจเรียนจบแล้วมึงต้องทำงานนะเพราะว่าพี่จะช่วยเธอแค่อีกปี2ปีเพื่อที่จะผ่านงานนะในตอนนั้นนะคะ เนาะมันก็โอเคทุกอย่างก็ลงตัวแต่คำว่าลงตัวก็คือเงินก็ยังไหลแต่ความงี่เง่ากับการที่กลับเข้ามานะฮะ กับผัวเวลาเมาเนาะเขาก็จะพูดเสมอว่าครอบครัวเธอเห็นแก่ตัว มีฝรั่งคนไหนที่เขามาเลี้ยงน้อง นะการให้แม่เนี่ยฉันยังยอมรับนะฉันยังยอมรับนะพ่อแม่เนี่ยเพราะว่าเขาก็มีอายุแล้วไม่สบายเนาะแต่น้องของเธอมันเป็นข้ออ้างอ่ะมันเป็นข้อที่ทำให้มาต้องมาทะเลาะทั้งที่เรายังปล่อยวางไม่ได้ยายจ๋าเอ้ยเขาว่างั้นสุดของสุด จนสุดท้ายบอกว่าไม่ไหวเราเลิกกันเถอะ แต่ฉันขออยู่ตรงนี้นะฉันขออยู่กับลูกเพื่อดูแลลูกไปด้วยกัน หย่ากันเลยฉันขอจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วอยู่กับเธอนะฮะ มันก็เป็นเรื่องที่ หักล้างกันเนาะแล้วทีนี้เขาก็พูดขึ้นเธอจะเลิกกับฉันจริงเหรอ เธอเก่งเหรอ เธอเลิกกับฉันเธอจะไปอยู่ข้างนอกยังไงมันก็ยังเป็นก้ายคล้ายๆแบบว่าจะไม่ให้อยู่ในบ้านเนาะ แล้วก็เลยพูดขึ้นว่าถ้าให้ฉันไปอยู่ข้างนอกลูกเลี้ยงกันคนละครึ่งเธอจะรับผิดชอบไหวไหมถ้าฉันอยู่ตรงนี้เธอตั้งแต่ลูกคลอดออกมาเธอได้ดูแลอะไรนะเสื้อผ้าหน้าแพรทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันขอเช่าเพราะว่าบ้านมี3ห้องนอนลูกชายก็ลูกคนเดียวเนาะ ฉันขอเช่าอยู่ตรงเนี้ย นะ อยู่ตรงเนี้ยจ่ายค่าห้องเนี่ยนะกินอยากอยู่ใครอยู่มันจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ นะแล้วก็อยู่ตรงนั้นเนาะก็ผ่านมานะคะ3 ปีมาปีนี้เพิ่งแยกออกมาเพราะมีแฟนใหม่แต่หลังจากเอาตรงๆนะเหมือนกับยายจ๋าพูดหลายๆคู่อะนะพอเราตัดขาดคำว่าสามีภรรยาหรือไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นเพื่อนที่คุยกันได้ทุกเรื่องราว นะกลับกลายเป็นเพื่อนปรึกษากันนะยิ่งพอเราอยู่ตรงนั้นเราสปอร์ตเราทำงานได้เราจ่ายตรงนี้ ถามว่ามีเงินเก็บไหมไม่มีหรอกเพราะยัง10 ปีนี้ก็ยังหลั่งไหลไปทางเมืองไทยอยู่เนาะยายไม่ค่อยสบายถึงแม้แกอายุไม่มากแกก็ขี้โรคขี้ภัยนะฮะ แต่ก็สบายใจขึ้นกับความงี่เง่านะงี่เง่าแล้วมาจ้ำจี้จ้ำไช กับคำว่าเงินที่เราหาได้แล้วเราช่วยเหลือครอบครัว เอาตรงๆนะบางทีอะเนาะยายจ๋าขออันนี้ในมุมของยายจ๋าเนาะสรุปว่า ให้ฟังว่าเอาตรงๆนะคำพูดเขามันก็มีแรงบ้างผิดบ้างถูกบ้างนะความคิดคำว่าครอบครัวเมืองไทย10 ปีเนี่ยถ้าเรายังไม่มีเงินเก็บ เราจะต้องเตรียมเซฟตัวเองให้มากขึ้นนะสาว อย่าเอาแต่อารมณ์อย่าคิดว่าครอบครัวเป็นที่ตั้งแล้วเราจะพึ่งเขาได้อย่าลืมว่าตลอดระยะเวลา10 ปีคุณเป็นที่พึ่งของเขาแต่คุณนึกถึงตัวเองด้วยและอย่าลืมตัวเองด้วยนะอย่าลืมลูกที่นี่ด้วยนะฮะอย่าลืมตัวเองตรงไหนเงินเซฟในบัญชีตัวเองเพื่อปกป้องตัวเองเนาะวันนี้คุณอาจจะพูดได้เต็มที่ว่าคุณยังมีแรง คุณยังมีแรงคุณยังหาเงินไหวนะ10 ปีเนี่ย10 ปีก่อนเชื่อไหมว่ายายจ๋าเนี่ยห้าวขนาดเลย ห้าวขนาดเลยการทำงานเนี่ย บ้าเลยเงินไหลทางใช้เงินเยอะก็ใช้เยอะใจสปอร์ตไม่คิดอะไรแต่พอหลังจากเราทำงานไม่ได้เนี่ยบอกเลยว่าเราจะต้องกอบตัวเองเข้า นะแล้วก็ปกป้องเพื่อไว้ปกป้องตัวเอง เผื่อถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคู่เรามันไม่แน่นอนพึ่งใครไม่ได้นะอย่าลืมว่าก้าวแรกเธอโชคดีการคุยกับสามีได้ นะเคลียร์กันจบยังอยู่ตรงนั้นได้เงินทองเราทำงานก็คือว่าเคลียร์ได้ถ้าลงไม่มีเงินดูสิเราจะต้องแรงและอดขนาดไหนหัวใจอย่าลืมว่าจิตตกที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยก็คือเงินไม่มีนะคะอันนี้ยังวิ่งได้คล่องอยู่ยังมีความรู้สึกมั่นใจในตัวเองนะคะแต่ให้เช็คและ save ตัวเองให้ด่วนเนาะนับจากวันนี้ไปแฟนคนใหม่ เขาก็ คุยกันมาเขาว่าคุยกันมาเนี่ยก็คือเป็นแฟนเนาะเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรโอเคมีให้ใช้ช้อปปิ้งนะยื่นให้กัน200 300ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าอยู่ตรงนี้ได้แล้วยังไม่ได้คิดถึงขั้นจะแต่งงานเพราะก็กลัวเหมือนกันก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็มีหน้าที่รับลูกด้วยเพราะลูกนี่ก็เพิ่งจะ7 8 8 ปีกว่าๆนะคะในจุด ยังไม่ทันโต แต่เด็กที่นี่เขาเข้าใจทุกคน สำหรับพ่อแม่เลี้ยงลูกนะคะ เนาะ ครอบครัวเรารักได้แต่อย่าให้รักจนตัวเองเดือดร้อนทุกคน อันนี้ปัจจัยสำคัญเลยนะ 10% save ไว้ให้กับตัวเอง10 ปีข้างหน้าไอ้เงิน 10% นี่แหละจะทำให้เราอุ่นใจไม่จำเป็นต้องเยอะเก็บแบบลืมนะ อย่าลืมข้อนี้ เพราะเราจะเอาครอบครัวเป็นที่ตั้งและเราเป็นเสาหลักล้มไม่ได้เจ็บไม่ได้เป็นไม่ได้ เพราะเงินของเราต้องมีให้เขาเท่าเดิมอย่าลืมเดี๋ยวนี้เงินยิ่งถูก นะเราเสียยูโรเยอะจาก 1,000ถ้า38ได้ 3,000 38,000ถูกไหมแต่ตอนนี้35ได้ 35,000ลดเท่าไหร่แต่อย่าลืมว่าเงินยอด 30,000 เรายังต้องส่งเหมือนเดิมนะฮะตีเป็นไทย 30,000 ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ยูโรมันไม่ได้อยู่เหมือนเดิมเพราะมีเงินขึ้นเงินลงนะคะนี่แหละคือจุดยิ่งมีพ่อแม่เริ่มมีอายุหรือมีพ่อแม่ป่วยเรายังต้องมี ค่าอันนั้นอันนี้เผื่อไว้เป็นล็อก ในวันข้างหน้าด้วยนะทุกคน นะทุกอย่างต้องรอบคอบชีวิตอะเอาจริงๆยิ่งคำว่าต้องรับผิดชอบคำว่าพ่อและแม่ที่ยังมีอยู่ถ้าเขาไม่ผ่านเราในทางที่แย่เนาะกับการดูแลก็ถือเป็นภาคภูมิใจของเราแต่เราก็ต้องมีกฎเกณฑ์กำหนดนี่คำว่าน้องเขาต้องยืนได้ด้วยตัวเขานะอย่าคิดรับผิดชอบหรืออย่าคิดรับปากพ่อแม่ว่า เราจะต้องดูแลเขาให้สบายนะพ่อแม่นี่ถือว่าเป็นหัวใจนะแต่พี่น้องนั่นคือชีวิตของเขาเขาโชคดีมีโอกาสได้พี่สาวให้ส่งเรียนจนจบเนาะเขาก็ควรยืนได้ด้วยตัวเองไม่ใช่มานั่งสร้างปัญหาทำให้แม่ทุกข์ใจแต่เราต้องมาเคลียร์เพื่อให้แม่สบายใจด้วยเงินของเรานะสาว ขอฝาก พินิจพิจารณา เวลาฝรั่งพูดถึงครอบครัวมันไม่ใช่ผิดทั้งหมด เราก็ต้องไตร่ตรองและยอมรับด้วยโอเคนี่มันผ่านพ้นมาแล้วสำหรับคู่ของเราเนาะต่อไปนี้ก็ขอให้มีความสุขในคู่ใหม่นะตั้งสติให้ดี ชีวิตเป็นของเรา อย่างน้อยที่ผ่านมามันก็มีดี มีไม่ดี แต่มันก็ ทำให้เราได้ยืนอยู่ตรงนี้ได้ด้วยคำว่าสามีที่เอามานะ ปัญหาใหญ่หลักคือเงิน คือครอบครัวเมืองไทยที่มันเข้าร่วมขึ้นมาทำให้เราจนรู้สึกแย่ แต่ถ้าแย้งออกไปจริงๆ เขาพูดไม่ผิดเลยฝรั่ง นะ